นักเรียนทั้งหมดกราบ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อ่าเด็กๆทุกคนค่ะที่เราเรียนหน่วยโขนนะคะโขนขั้นพื้นฐานนะคะโขนน้อยเพื่อพัฒนาการเสริมสร้างเด็กปฐมวัยเราเรียนไปแล้วนะคะเราได้รับประโยชน์อะไรบ้างเด็กๆทุกคนตอบได้ไหมคะ
กล้ามเนื้อมือมัดเล็กกล้ามเนื้อมือมัดใหญ่แข็งแรงค่ะ
อ่ากล้ามเนื้อมือมัดเล็กมีความแข็งแรงและมีกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่แข็งแรงนะคะเราทำท่าอะไรบ้างคะที่ทำให้กล้ามเนื้อมัดเล็กเราแข็งแรง มีท่าอะไรบ้างลูกในโขน
เต้นสาว
มีท่าอะไรคะ
เต้นสาว
อ่าเต้นสาวไหนเต้นยังไงไหนเต้นยังไง เต้นยังไงอ่ายืนขึ้นเลยยืนขึ้นเลยอ่าเต้นยังไงลูก อ่าเราได้ฝึกกล้ามเนื้อนะคะทั้งมัดเล็กมัดใหญ่นะคะมีการทรงตัวด้วยนะคะใช่ไหมคะ อ่าอ่าทั้งหมดตรงอ่านั่งลงลูกนั่งลงแล้วมีท่าอะไรอีกไหมคะที่ทำให้เราเนี่ยมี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 กล้ามเนื้อมัดเล็กที่แข็งแรง
เลย
อ่าท่าจีบนะคะสังเกตดูนะคะท่าจีบของเด็กๆนะคะจากเด็กบางคนนะคะกล้ามเนื้อมัดเล็กนิ้วเนี่ยไม่สัมพันธ์กันนะคะการจีบก็คือนิ้วเขาจะไม่ไม่ไม่ค่อยได้อะไรอ่ะ คือจีบที่สวยได้เท่าไหร่นะคะบางคนก็หงิกบางคนก็ตึง บางคนก็ทำถูกต้องนะคะ แล้วก็ในทำในการทำท่าจีบนี้จะทำให้กล้ามเนื้อมัดเล็กใน ในนิ้วใช่ไหมนิ้วมือ มีการใช้งานได้อย่างสัมพันธ์กันนะคะสามารถแข็งแรงนะคะอ่ะ
แข็งแรง
อ่ากัญชัยหนูมีความใฝ่ฝันอยากเป็นอะไรลูกในตัวละครรามเกียรติ์
สกัด
อยากเป็นทศกัณฐ์นะ
เราก็อยากเป็นทศกัณฐ์
อยากเป็นทศกัณฐ์
อยากเป็นทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์นะคะ
อยากเป็นอะไร หนูอยากเป็นนางหนูอยากเป็นนางรำ
นางรำชื่ออะไรอะนางรำในเรื่องรามเกียรติ์ชื่ออะไร นางอะไร
นางสีดา
นางสีดาโหเป็นนางเอกเลยเหรอคะเป็นนางเอกเลยนะคะเก่งมากทุกคนอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ นะคะแล้วนอกจากนี้นะคะเด็กๆทุกคนเนี่ยก็ยังสามารถที่จะ จากเดิมตอนที่เราเปิดเทอมใหม่ๆบางคนเขย่งขาเดียวไม่ได้ใช่ไหมคะตอนนี้เขย่งได้ยังคะ ไหนยืนขาเดียวให้คุณครูดูซิ อ่าเห็นไหมมีการทรงตัวที่ดีนะคะ อ่าเห็นไหมบางคนก็ทำได้นะคะเก่งมากลูก อ่าลองกระโดดได้ไหมกระโดดกระโดดสองขาพร้อมกันกระโดดอ่ากระโดดขาเดียวด้วยเห็นไหมกระโดดขาเดียวด้วยเก่งมากอ่ากระโดดสองขาพร้อมกัน กระโดดสองขาพร้อมกันทีลูก อ่ากระโดดสองขาพร้อมกันเหมือนอะไรเอ่ยเหมือนอะไร อันนี้เหมือนอะไร
ลิง
เหมือนลิงเป็นลิงเป็นหนุมานใช่ไหมเป็นหนุมานใช่ไหมไหนยักษ์โกรธทำยังไงลูกกัญชัยยักษ์โกรธทำยังไง โกรธทำไง อ่าต้องกระทืบเท้าเปล่า อ่ากระทืบเท้านี่ได้กล้ามเนื้อมัดอะไรแล้ว
มัดใหญ่
อ่ากระทืบเท้าได้กล้ามเนื้อมัดใหญ่แล้วเห็นไหมแล้วเวลาเวลาเวลาที่เรานะคะใส่อารมณ์ไหนอารมณ์รักทำยังไง รักทำยังไง อ่าเอามือประสานกันใช่ไหมเอามือประสานกันรักอ่าทำแบบพบพรลูกเก่งมากนะคะอันนี้คืออารมณ์รักเราก็บ่งบอกได้อ่ะยิ้มทำไง ยิ้มก็จีบที่มุมปากนะคะยิ้มจีบที่มุมปากนะ ได้ทักษะนะคะการแสดงถึงอารมณ์ต่างๆนะคะแล้วคุณครูถามว่าเด็กๆทุกคนมีความสุขไหมเวลาเรียนโขนเนี่ย มีความสุขไหมคะ
ฟังถูก
อ่ามีความสุขเด็กๆทุกคนมีความสุขไหมคะลูก
มีค่ะ
ทำไมหนูถึงได้ชอบอ่ะทำไมหนูถึงได้ชอบการเรียนโขน เพราะอะไร
เอาเป็นเท
เพราะมันเท่ดีเพราะอะไรอีก เพราะอะไร เพราะอะไรเพราะเพราะได้เคลื่อนไหวใช่ไหมได้ฟังเพลงได้รำได้ร้องนะคะอ่ะตอนนี้อ่าบางคนนะคะบางคนก็ไม่สามารถยืนขาเดียวได้ใช่ป่ะอ่ะอ่ะไหนใครยืนขาเดียวนานๆได้บ้างอ่ะลองสิลองสิ
หนึ่งสองโอ้ย
อ่า เอานับยี่สิบ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อ่าตอนนี้ทุกคนเริ่มทรงตัวเองได้แล้วเพราะว่าประโยชน์ของอะไรนั่นเอง ประโยชน์ของอะไรประโยชน์ของการรำนั่นเอง
หนึ่งสอง
นะคะอ่ะนอกจากนั้นนะคะทุกคนก็ยังสามารถ
หนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า อ่ะส่วนในงานศิลปะในงานสร้างสรรค์ศิลปะคุณครูให้ทำอะไรปั้นอะไรลูก
พันมีน้ำมัน
เป็นรูปอะไรคะ
ดูทุกคน
เป็นรูปตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์ที่เราอยากจะเป็นไหนทุกคนไหนคุณครูขอชมหน่อยอ่ะคุณครูขอชมหน่อยนะคะอันนี้คือผลงานของเด็กๆนะคะที่เขาปั้นเองอ่ะอันนี้ของท่อนะคะ
เก่งขา ตลอด
ปั้นยากไหม ปั้นยากไหมใช้อะไรปั้นลูก เราใช้มือใช้มือปั้น
มีครับ
ไหนคะ
มีดาบและดอกไม้
อ่ามีดาบด้วยไหมเด็กๆเขาก็จะมีจินตนาการนะคะ
ดอกไม้ก็มี ดอกไม้ก็มี
เก่งมากลูกเก่งมากทุกคนเลยนะคะหนูตัวละครอะไรของหนูอ่ะกันชัยหนูตัวละครอะไร
นี่ นี่ไง ทศกัณฐ์หัวสีขาว
ทศกัณฐ์
พังแล้ว
ตัวสีอะไรอะทศกัณฐ์น่ะ
สีเขียว
สีเขียวใช่ค่ะค่ะเราก็จะเรียนเรื่องสีด้วยใช่ไหมนอกจากนั้นเด็กๆทุกคนเขาก็จะได้เรียนเรื่องสีด้วยนะคะไหนมีใครยังไม่ได้โชว์คุณครูมั่งเนี่ย
นี่ อันนี้คือนางรำ
ไหนอะนางรำอันนี้ชื่อนางอะไรเนี่ย
ของมาวิน
นางอะไร
อันนี้ของเรา
<laughs> อันนี้ของเรา เดี๋ยวคุณครูจะให้พี่แก้วใจนะคะมาลองเป็นผู้นำนะคะแล้วเราก็ฝึกเป็นผู้ตามที่ดีอ่ะพี่แก้วใจมาหยิบไม้เคาะลูก โอ้โหง่วงซะละง่วงซะละ นะ เด็กๆทุกคนว่าเรียนโขนมีประโยชน์ไหม มีประโยชน์นะคะอ่ะพี่แก้วใจนั่งเลยลูกนั่งข้างหน้าน้องเลยลูกอ่ะ นั่งเลยลูกอ่ะ อ่ะพร้อมเคาะจังหวะเลย เมื่อเด็กๆทุกคนได้ยินเสียงนี้เด็กๆทุกคนต้องทำยังไงคะ
เตรียมพร้อม
อ่าคือถ้าเตรียมพร้อมไหนถ้าเตรียมพร้อมของเราทำยังไงคะ
เตรียมพร้อมตั้งนานแล้ว
อ่าอ่าต่อไปยังไงเลย
การตบค่ะ
อ่าการตบเข่า
หนึ่ง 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 หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อ่าอ่าอ่าเตรียมพร้อมเลยลูกเคาะเตรียมพร้อมเลยลูกเคาะเตรียมพร้อมเลยนะคะเด็กๆก็จะได้รับประโยชน์ในการทักษะในด้านการฟังด้วยเพราะว่าการฟังจังหวะไม้เคาะเนี่ยมันเคาะไม่เหมือนกันใช่ไหมลูกใช่ไหมคะมันเคาะไม่เหมือนกันจังหวะอ่าเคาะหนึ่งครั้งเคาะหนึ่งครั้งตีกี่ครั้งลูกเคาะหนึ่งครั้งตีกี่ครั้ง
หนึ่ง
หนึ่งครั้งแล้วเคาะสองครั้งตบเข่ากี่ครั้ง
หนึ่ง
เออสามครั้งเห็นไหมจำยากไหม
ไม่อะ
จำไม่ยากเพราะเราฝึกบ่อยๆนะคะฝึกบ่อยๆอันนี้มันจะฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กเรานะคะแล้วก็ฝึกทักษะการฟังฝึกการทรงตัวนะคะอ่ะปรบมือให้พี่แก้วใจหน่อย อ่ะ เดี๋ยวจะไปดูผลงานของเด็กๆนะคะที่เขาปั้นกันมานะคะว่าเขามีความคิดสร้างสรรค์อย่างไรนะคะ อันนี้คือนะคะตัวละครบางคนก็ได้ทั้งตัวบางคนก็ได้หัวมานะคะที่เลยลูกทุกคนเข้าที่เลย
ตรงไหนอยู่ตรงกลางเข้าไปอีก
อ่ะ พาเธอไปอีกอ่ะทุกคน ไหนบอกท่านผู้ชมสิคะว่าการเรียนโขนมีประโยชน์ไหมลูก
เนี่ย
มีประโยชน์และหนูชอบกันไหมลูก อ่าชอบงั้นบอกลาท่านผู้ชมก่อน
บ๊ายบาย
อ่ากราบด้วยลูกกราบด้วยลูก
บ๊ายบายจ้า
กระโดดยังไงอ่าต่อไปกระโดดสองขาคู่กระโดดสองขาคู่ เริ่มเหนื่อยแล้วใช่ไหม วันนี้จะได้นอนหลับสบายไหมคะเริ่มเหนื่อยแล้วใช่ไหม อ่ามา เร็วเร็วไปนู่นเลยอันนี้วิ่งวิ่งวิ่งเลยวิ่ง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 เสร็จแล้วมาต่อแถวตรงนี้มันเตรียมรับลูกบอล มาเตรียมรับลูกบอลกับครูลูกวิ่งเลยใครถึงแล้ววิ่งเลยลูกอ่ามาเตรียมรับลูกบอล มาแถวไว้ อ่ามาทำไมตกท้ายตรงนู้นเลยลูกเลยมาวิ่งหนูจะอยู่สมยศลูกมาวิ่งไปอยู่กับสมยศ อ่าไปเลยต่อหลังรับไปโยนไปต่อหลังรับ อ่าไปเลยต่อหลังรับ ไปต่อหลัง อ่าไปต่อหลัง ไปต่อหลัง เออแรงเดียวไป อ่ะไปต่อหลังเออ เออไปต่อหลัง อ่ะไปต่อหลังลูก เออ ไป ไป เอาเอา เอาไป เก็บเปล่าอ่ะเอาไปเอาไปเอาไปสมยศมาวินสมยศมาวินอยู่ตรงไหนคะ อ่ะสติแตกแล้วสติแตกแล้วขอไปก่อน อ่านะคะเด็กๆก็มีน้ำใจนะคะคุณครูก็สังเกตทุกคนโอ้โหเต็มไม้เต็มมือเลยนะคะน้ำหวานเก่งมากลูกอ่ะเราสอบเสร็จแล้วเราก็ช่วยคุณครูเก็บของด้วยครับโอ้โหเก่งมากเลยอันนี้ช่วยเก็บอะไรบ้างไหมยังคะฮะช่วยแต่ทะเลนอย่างเดียวอ้าวตายลูกขอบใจทุกคนนะคะไปเก็บเข้าห้องให้เรียบร้อยค่ะ สอบเสร็จแล้วนะคะวันนี้ประเมินพัฒนาการด้านร่างกายเรียบร้อยแล้วนะคะ
สามพันสามสิบสองร้อยสามสิบ